แอดว่า ก็คุยเรื่องอื่นนั่นแหละ เออ แล้วมันจะเข้ายังไง ในเมื่อทางนี้ทำบุญเออ การถ่ายทำก็คือทำบุญ ทำบุญวิถีของแกนะครับสร้างพญานาคนู่นนี่นั่นไปทางนั้นมากกว่า เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา พวก เอ ซี ก็อวยไส้แตกเหรอ <laughs> อวยไส้แตกเหรอคุณวันเพ็ญ เออ ตอนแรกก็ดูเหมือนจะโกอินเตอร์นะโกไม่ได้แล้วนะตอนนี้นะบอกได้เลยนะเออ โกไปไม่ได้หรอก คือคดีมันไม่จบเนี่ยไปโกไปไกลไม่ได้หรอก เอฟ ซี เออ นะคดีมันไม่จบไปโกไกลไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะหลงนะเอาใกล้ๆก่อนก็ได้ <laughs> นะ เอออย่าไปไกลมากนะครับ ยังไม่รู้เพราะว่า เอ่ออยู่ทางนี้มันก็คาบลูกคาบดอกอยู่ไงเออ มันยังไม่เด่นชัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ เออต้องรอให้ขบวนการมันผ่านพ้นไปก่อนแล้วก็ว่ากัน อ่าไอ้เรื่องจะถ่ายทำเรื่องอะไรเนี่ยเป็นซีรีส์ซีรีส์ยาวๆเนี่ย เออเขาบอกว่าถ้ามันเสร็จเรื่องราวทางนี้นะเขาบอกเต็มที่เลยเออจะมาอีกครั้งนี่ถ่ายมันเต็มที่ไปเลย เออให้มันยาวๆไปเลยอยู่กันเป็นหลายๆเดือนไปเลยน่าเห็นไหม ก็จะเป็นแนวทางนั้นไง เออแต่ว่า อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อย work เพราะว่ายังไม่รู้เอ่อ มันจะออกมาหัวก้อยอะไรยังไงนะครับมันก็เป็นประมาณนั้นนะ เอฟ ซี เขาเลยไม่ค่อยไว้ใจ ในตรงนั้นเท่าไหร่อ่า ก็ถูกของแกเพราะว่าแกต้องระมัดระวังตัว ระมัดระวังว่า อาจจะพลาดพลั้งไปได้นะครับอ่า ใช่ไหม นี่แหละ มันสถานะมันต่างกันกับทางนู้นใช่ไหมล่ะ สถานะสถานะทางนี้มันมันไม่ใช่ไง เออจะทำอะไรมันต้องมาระมัดระวังแม้แต่คำพูดก็ยังต้องระวังเลยเออถึงแกจะหลุดไปเยอะก็จริงอยู่ เออแต่ก็ต้องระวังแต่ทางนู้นก็พูดไปได้โพ่งๆเลยนะไปได้เต็มๆเลย คุยยังไงก็ได้ เออ นะ แต่ที่แน่ๆจะเอา เจ้าแม่เข้ามาเป็นนางเอกนี่มันดูไม่ใช่นะ เอฟ ซี นะ <laughs> เออนะ มันดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะเออ ใครจะเป็นกาวใจเนี่ยนะโอ้โหมันใช่ที่ไหนแล้ว เอฟ ซี นะ เออให้เขาไปหานางเอกใหม่ ใช่ไหม เออไม่แน่นะ เขาอาจจะหานางเอกจอเงินอ่าที่เป็นนางเอกประจำอยู่ก็ได้มาเป็นนางเอกอะนะ อ่า นางเอกที่ผ่านการประกวดมาแล้วด้วยเนี่ย โอ้โห เป็นมิสนะเออ เป็นมิส เอ่อ อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ นะ เอามาประกวดด้วยเนี่ยแม่มันจะใช่เลย เอฟ ซี นะ เออ ใช่ ใครพลาดท่าเสียทีเหรอ เออ ก็ดูสิ เขาไม่ได้ถ่าย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เออ ตอนเนี้ย เออ อ๋อ แม่นอกไส้เป็นไงบ้าง แม่นอกไส้ก็พยายามหลีกเลี่ยงไง เออ ไอ ไอพวกนั้นลุมกินโต๊ะแม่นอกไส้อยู่นะ อ่า พวก อ่า เจ๊นะ เต่างอยเอ่ย พวกหน้ากากเอ่ยนะครับ <coughs> ลุมกินโต๊ะ <coughs> แม่นอกไส้อยู่ แม่นอกไส้ไม่เคยพูดถึงเรื่องพวกนี้เลยเชื่อป่ะ มันไม่พูดถึงเลย โอ้โห เออ ไม่พูดถึงเลย โอ้ ไปพูดถึงเรื่องเนี่ย เรื่องป้ามั่ง เรื่องลุงมั่ง เรื่องจกนามั่ง พูดถึงแค่นี้เอง ตอนเนี้ย หากินอยู่สามคนเนี่ยแหละ เออ ไม่กล้าพูดเลย ไม่กล้าไปแตะเลย ไอ้พวกนั้น โอ้โห กระชากผมไปเลย ดึง ดึงผมไปกลางสี่แยกเหม่งจ่าย แล้วตบกลางสี่แยกเหม่งจ่าย นะ เออ โชว์ให้เห็นเลย แต่ขานี้ไม่ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะ <laughs> เออ นะ เขารอให้ตอบโต้อยู่เนี่ยนะ เออ รอให้แม่นอกไส้ตอบโต้อยู่ แต่แม่นอกไส้ไม่ตอบโต้เลย เออ ทั้งจิก ทั้งหยุมหัวนะครับ เอฟ ซี นะ ไม่เอาเลยอ่ะ โอ้โห ไม่เคย ไม่ค่อยพูดเลยอ่ะ เออ คราวนี้เขารออยู่นะ รับมีดรออยู่แล้ว ไม่พูดถึงเลยอะไรนะครับ โอ้ ดาวเรืองจะได้เป็นดาวโรยเหรอครับ <laughs> เออ นั่นไงนะครับ เออ นะ แม่นอกไส้ไม่กล้าพูด ไม่กล้าขยับปากออกมาพูด อ่า ถึงเจ๊เต่างอยหรือว่าถึงหน้ากากเลยไม่พูดเลยนะ ก็นั่นแหละ เขาถึงถามไง อ่า คะน้าหมูกรอบ เขาถึงถามไง อ่า ลุงถึงถามเลยว่า เออ ลุงเนี่ย นะ เออ มาถาม วันเนี้ยจะมาถามเรื่องคดีไหม อะไร เขาถามเลย เขาจี้ถามก่อนเลย เออ จะมาถามเรื่องคดีเขาไหมนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาถามตรงๆเลย นะ เขาไม่ออมค้อมเลย ฟาดกันตรงๆไปเลย เพราะว่าทางนู้นเนี่ยเขาคุยเรื่องคดีแน่ๆ ถูกไหมล่ะ เขาถามเรื่องคดีอยู่แล้ว ที่ผ่านมาทางนู้น เออ แต่ทางนี้ที่ผ่านมาไม่เคยพูดถึงเลยเรื่องคดี เออ เขาบอกว่าแล้วมันจะมารวมกันได้ยังไง เออเอามาแมทกันได้ยังไงเออในเมื่อเรื่องมันคนละเรื่องกัน ไม่เข้ากันเลย เออ แต่พอลุงถามเข้าไปแบบนั้นนะครับลุงถามเข้าไปแบบนั้นแล้ว แกบอกว่า แกไม่ไม่อยากให้นำเสนอเรื่อง คดีเรื่องของแก แกพูดลงรู้เรื่องเลยพูดลงตัวเลย เออนะถ้าถ้าทำเรื่อง อ่า ถ่ายทอดเรื่องไอ้ทำพญานาคทำอ่าวิถีของแกเนี่ยแกให้ลงเลยไม่มีปัญหาแกว่างั้น เอาเอาเอาที่มันไม่มี มีผลกระทบกับทางด้านคดีเลย เอ่อทางนี้เขาก็ชะงักเลย เพราะจิตใจเขาตั้งใจไว้แล้วว่า อ่าถ้าเซ็นสัญญาเนี่ย มันต้องมีการถามเรื่องคดีความแน่นอน ถูกไหม นั่นแหละ แกถึงไม่ไม่ยอมให้เซ็นสัญญาอะไรทั้งสิ้นเลยก็คือ แกจะอาศัยอาศัยที่ว่าหลีกเลี่ยงในเรื่องพวกนี้เอ่อถ่ายได้แต่ว่าห้ามไป คุยเรื่องคดีแค่นั้นเอง เอ่อทำเป็นอย่างอื่นได้ แต่ไม่คุยเรื่องคดี อ่ะแล้วถามว่ามันแมทไหมล่ะมันไม่แมทกันอยู่แล้ว <laughs> ไม่แมทฝั่งนู้นอยู่แล้ว มันก็เลยดูดูแล้วมันชัดเจน เอฟ ซี นะเขามาเนี่ยจุดมุ่งหมายของเขาคือเรื่องคดีความอยู่แล้วเพราะว่าคดีความมันมันดัง เออเขาต้องพูดพูดเรื่องเรื่องคดีอยู่แล้ว เออแต่ลุงไปดักคอเขาไว้ก่อนนะ เขาก็เลยไปไปตรงนี้ไม่ได้ไปต่อไม่ได้ เออ ก็เขาบอกว่ารอให้คดีเนี่ยมันจะจบไปก่อนแล้วเขาว่ากันใหม่เขาพูดอย่างนั้น เออ เพราะแกเป็นผู้เสียเปรียบอยู่ไงตอนนี้แกเสียเปรียบอยู่เรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าแกไม่อยากจะนำเสนอเรื่องราวของแกไม่ไม่ใช่นะแกก็อยากนำเสนอแต่ว่า มันต้องไม่เกี่ยวกับคดีแค่นั้นเอง ใช่ครับผมเป็นแค่ตัวประกอบใช่ไหม เป็นแค่การลวงเหรอเอ้ย ใช่ ตอนแรกวันนี้นะแอดว่านะเขาก็จะมาพูดเรื่องคดีนี่แหละ แล้วก็จะมาคุยเรื่องทำสัญญงสัญญาเนี่ยแต่แกก็ไม่หลงไม่หลงไปตรงนั้นด้วยบอกตรงๆเขาไม่ เขาไม่เอาเรื่องสัญญงสัญญาใดๆทั้งสิ้นนะ เขาเอาพูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่พูดเรื่องอ่า ไม่พูดเรื่องคดีของแกเนี่ย แกก็ให้ถ่ายได้เลยแกว่าถ่ายทำธรรมดาเนี่ยถ่ายไปได้เลยโดยที่ไม่ให้แกเสียหายกับครอบครัวแกเท่านั้น อ่าอย่าพูดเรื่องคดีอ่าแกก็บอกอธิบาย อ่าวัตถุประสงค์ของแกว่าเพราะอะไรยังไงแกบอกไม่ได้เพราะมันยังอยู่ในกระบวนการอยู่ ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงแบบไหน เขาก็เลยป้องกันไว้ก่อน อ่า ใช่ไหม อ่า พวกนั้นเขาก็ต้องเข้าใจสิ ถูกไหมล่ะ เออ เขาจะไปคัดค้านก็ไม่ได้ ไม่เกี่ยว เพราะเขาไม่ได้มีสัญญาอะไรกันเลย เออ ไม่เกี่ยว นั่นแหละ เขาต้องยอมไง เพราะเขาดักคอไว้หมดแล้ว เออ ช่างใหญ่เขาดักไว้แล้วนะ ดักคอไว้แล้ว เพราะว่าทางนู้นเนี่ยเขาไล่มาหมดแล้วไง อ่า ทางนู้นเขาไล่มาหมดแล้ว เรื่องคดุงคดีเรื่องอะไรเนี่ยเขาไล่มาหมดแล้ว แต่ก็เหลือทางนี้แหละ ที่ไล่ไปไม่ได้ไง ใช่ไหม เออ ใช่ครับผม ใช่ แอดก็คิดว่าแกทำถูกแล้ว เพราะว่าแกเป็นฝ่ายเสียเปรียบไง เอฟ ซี ลองแกเป็นโจทย์ดูซิ แกจะมีประเด็นไหมล่ะถามหน่อยนะ ฮะ ใช่ไหม ถ้าแกเป็นโจทย์สิสิ แกก็ไม่มีปัญหาสิ ใช่ไหมล่ะ แต่นี่แกไม่ได้ เออ มันทำอย่างนั้นไม่ได้ เออ ใช่ครับผมนะครับ ดักคอไปแล้วนะ <laughs> ดักทางไว้หมดแล้ว ถูกต้องนะครับ ดักไว้แล้ว แกพูดสกัดไว้แล้วไง ว่าถ้าพูดถึงเรื่องคดีเนี่ย แก แกคงไม่เอาด้วยนะ แล้วอย่าเอาไปลงนะ เออ แกพูดไว้เลย อย่าเอาไปลง เออ ทำให้แกเสียหาย แกฟ้องเลยนะ แกพูดเลย ฟ้องเอานะ ฟ้องเอาเลยนะ เออ เขาก็เข้าใจนะ เออ เขาเข้าใจตรงนี้แล้วนะ ใช่ครับผมนะครับ ไม่แน่ใช่ไหม ไม่ไล่ดักเอาไว้ใช่ไหม เออ แผนแตกใช่ไหม แผนแตกเลย ใช่ไหม ก็ไม่รู้แหละ เออ ไม่รู้แหละ แต่ว่าทางโน้นเขาต้องไม่เอาเรื่องอันนี้มาเกี่ยวข้อง คือเขาให้คุยแต่เรื่องพญานาคกับชีวิตของแกธรรมดา ธรรมดา <laughs> เออ นะ เออ ก็แค่นั้นนะครับ เมื่อเอาไปลงได้ แกไม่ว่านะ เออ แต่ต้องไม่ให้แกเสียหาย แกพูดเลยเลย ไม่ให้ครอบครัวเดือดร้อน แกว่าเลย เออ นั่นแหละนะครับ ถูกต้องสิ พูดเรื่องคดีมันดีที่ไหนล่ะ แกเป็นฝ่ายเสียหาย แกเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ เอาง่ายๆ เป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอยู่แล้ว เพราะว่าคดียังไม่จบไง ถูกไหม เออ เป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ คุยอะไรมากไปมันก็จะเข้าตัว มันก็ประมาณนั้นน่ะ คุยมากไปก็เข้าตัวอีก เออ เดี๋ยวก็พวกก็เพ่งเล็งอีก พวกก็จะเอาไปเล่นอีกนะ มันมีหลายฝ่ายที่จ้องจะเล่นอยู่ อ่าเขาก็รู้ เออเขาก็รู้นะ เพราะว่า มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนอ่าอย่างอื่นไม่เหมือนที่อื่น เออที่เขาทำ YouTube กันเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างอื่นเพราะที่เนี่ยเขาจ้องกันอยู่เขาก็น่าจะรู้นะมันมีทั้งฝ่ายบู๊ฝ่ายมันมีทั้งพวกไส้ศึกเอยมีทั้งฝ่ายตรงข้ามเอยมีศัตรูศัตรูมีทุกอย่าง เออมันไม่เหมือนการทำ YouTube ทั่วไปที่เขา อ่าทำอะไรอ่ะ คอนเทนต์กินนะคอนเทนต์เที่ยวคอนเทนต์ทำงานนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันไงอันเนี้ยมันคนละเรื่อง อันนี้มันเป็นคอนเทนต์ประเด็นเออมันมีประเด็นเมื่อไหร่มันก็ว่ากันเมื่อนั้น <coughs> นี่คือประเด็นไง เอฟ ซี อืม เพราะฉะนั้นมันยอมไม่ได้ไง ไม่ให้หลุดไปเลยแม้แต่ประโยคนึงนะครับห้ามหลุดไปเลย หลุดไปก็เจอปัญหาแน่เดี๋ยวพวกมันก็เอาไปสับอีกนะครับ ทุกวันนี้นะ ป้าขึ้นมันยังเอาไปสับเลยเอาไปย่อย เออเอาไปแยกเป็นย่อยอีก แกขึ้นไปเนี่ย แกพูดไปเนี่ย แม่นอกไส้ก็ไปย่อยโอ้โหหากินเพลินละ กูเอาไปย่อยเลยเออมึงขึ้นเมื่อไหร่กูย่อยเมื่อนั้น เห็นไหม สบาย <laughs> เออสบาย ใช่ไหม ใช่แกถามเลยวันนี้วันนี้แกถามเลยนะ วันนี้ช่างใหญ่ก็ถามเลยวันเนี้ยผมรู้แล้วคุณจะมาถามเรื่องคดี <laughs> เขาว่าก็ดักคอเลย เออ นะวันเนี้ยผมรู้ว่าคุณจะมาถามเรื่องคดีนะเออเขาถามเลยเขาดักคอไว้ก่อนเลยเห็นไหม เออพวกนั้นสะอึกเลยนะเออ สะอึกเลย เออแปลภาษากันน่าดูเลยช่วงนั้นน่ะนะเออ ใช่เขามันไม่ได้ไงเออที่นี่เขาบอกไว้แล้วว่ามันไม่ได้ เออไม่ได้นะครับ ใช่คนเลยจ้องทำร้ายอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วเออพวกนี้มันก็จ้องจะเล่นงานอยู่แล้ว เออ เอฟ ซี วันนี้นะ แอดไปตลาดเต่างอยใช่ไหม เอฟ ซี เออแอดไปตลาดเต่างอยที่แอดไลฟ์แล้วก็ลงแล้วก็ไปเดินตลาดไปซื้อ ของนิดหน่อยอ่ะ เออไปเข้าไปในตลาดใช่ไหม แอดไปเจอใครรู้เปล่า เอฟ ซี เออเออเออ เอฟ ซี ทายถูกว่าแอดไปเจอใครเอ๊ะเจอจังๆเลยแต่แต่เขาคงไม่เห็นแอดหรอกแอดอยู่ในรถแล้วแอดมองไปแอดเจอไง เออแอดเจอเขา อะ แอดก็ตกใจเฮ้ยเขามาทำไรวะ เออเขามาทำไรวะ เออแอดสงสัยเออสงสัยอยู่ เอ้า ก็คนที่รู้กฎหมายไงฮะ เออ ไม่รู้วันนี้เขามาทำไมที่ตลาดตรงนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ที่ของเขาอยู่ตรงนี้ เออ เขามาพา อ่า พาลูกนอกไส้มาหรือเปล่า แอดไม่รู้ไง แอดไม่ได้ดู แอดเห็น เอ้า เฮ้ย มาทำไมวะเนี่ย เขาเดินเข้าไปในตลาด เออ เดินเข้าไปในตลาด แล้วก็เดินออกมา แอดก็อยู่ในรถแล้วไง แอดก็ไปซื้อของเหมือนกัน แต่ไม่ได้เจอกัน นะ แต่เดินมาเจอ เจอเขาเดินผ่าน อ่ะ รถไปไง เฮ้ย มาไงวะเนี่ย <laughs> เออ มาไงวะ มากับใครวะ เออ ตกใจเว้ย เฮ้ย มาไงวะ เออ สงสัยจะพาลูกนอกไส้มา หรือยังไงสักอย่าง เอฟ ซี เออ ใช่ไหม มาถ่ายมากันเยอะใช่ไหม เออ อ๋อเหรอ สงสาร แบบปงๆเหรอ ทำคลิปแบบปงๆเหรอ คืออะไรก็แล้วแต่นะ แอดพูดได้เลยนะ จะทำอะไรหรือยังไง เราควรจะคิดให้ดีนะครับ เออ ควรจะคิดให้ดีซะก่อนนะ เออ นะ มัน มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า อืม